ฉันทำคนเดียวรับโบนัสคนเดียวไม่ดีกว่า อีกอย่างเนี่ยฉันก็ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของพวกเขาค่ะ ฉันทำเองคนเดียวก็ได้ค่ะ
คือพวกเราไม่อยากร่วมงานกับ คนที่ชอบ discredit เป็นของตัวเองนะคะ
คุณเตย คุณเก่งมากเลยนะครับ งานที่แล้วเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก เมื่อวานผมไปพบลูกค้ามา ลูกค้าบอกว่างานหน้าเนี่ยยังจะให้คุณเป็นคนทำให้อีก
เป็นเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยมีบอสที่เก่งมากกว่าค่ะ ฉันเองออกแรงแค่นิดหน่อยเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย งานนี้ผมขอยกให้คุณเป็นคนดูแลก็แล้วกันนะ ส่วนคนอื่นก็คอยช่วยเหลือคุณเตยเขาก็แล้วกันนะ ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวโบนัส
ไม่ต้องหรอกค่ะบอส งานนี้ฉันทำคนเดียวได้ค่ะ อีกอย่างงานนี้โบนัสก็ได้ไม่เยอะ เอาคนมาทำงานเยอะแยะแบบนี้ เวลาแบ่งโบนัสเนี่ยฉันก็เหลือไม่กี่บาทแล้วค่ะ
ได้ ถ้าอยากได้คนช่วยเมื่อไหร่เนี่ย ก็บอกเพื่อนๆเขาได้เลยนะ
ทราบแล้วค่ะบอส งานนี้ฉันทำคนเดียวได้ค่ะ ไม่ต้องให้ใครมาช่วยหรอกค่ะ
ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานได้ละ ไป
บอสคะ คือ เพื่อนพนักงานทุกคนเขามีเรื่องอยากให้ฉันมาบอกบอสค่ะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ทำไมต้องทำตัวเก่งขนาดนี้ด้วย
เออคือ บอสคะ ต่อไป งานที่บอสให้คุณเตยเขาทำ บอสอย่าให้พวกเราไปช่วยเขาเลยนะคะ
ทำไมล่ะครับ พวกคุณทุกคนต่างก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันทั้งนั้น ช่วยกันและกัน มันก็เป็นเรื่องปกตินี่
เออคือ คือคุณเตยเขาไม่ชอบให้คนอื่นไปช่วยงานเขานะคะ อีกอย่างพวกเราเองก็ไม่อยากไปแบ่งเงินโบนัสจากเขา คือพวกเราไม่อยากร่วมงานกับ คนที่ชอบ discredit เป็นของตัวเองนะคะ คือพวกเราเคยร่วมงานกันมาก่อน สุดท้ายเขาก็กล่าวหาว่าพวกเราไปแบ่งเงินโบนัสจากเขา แล้วก็ไม่ช่วยงานเขาเลยอะค่ะ
โอเค ผมเข้าใจละ
บอสคะ ทำไมงานนี้มันดูซับซ้อนกว่างานที่แล้วเยอะขนาดนี้คะ แล้วแบบนี้ฉันทำงานคนเดียวจะเสร็จทันได้ไงคะ
คุณเตย ผมก็เคยบอกคุณแล้วไง ว่าให้พวกคุณทำด้วยกัน แต่คุณก็ยืนยันว่าจะทำคนเดียวเองนี่
จะให้พวกเขาช่วยทำไมคะ ฉันทำคนเดียว รับโบนัสคนเดียวไม่ดีกว่าเหรอคะ อีกอย่างเนี่ย ฉันก็ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของพวกเขาค่ะ ฉันทำเองคนเดียวก็ได้ค่ะ
ผมเตือนคุณแล้วนะ อย่าปล่อยให้ถึงเวลาแล้วมาขอให้ผมช่วยก็แล้วกัน
ค่ะ ฉันทราบแล้วค่ะ
คุณเตย งานเป็นยังไงบ้าง
บอสคะ ฉันทำงานไม่ทันแล้วอะค่ะ บอสช่วยหาคนให้ฉันสักสามสี่คนมาช่วยงานฉันหน่อยสิคะ
คุณเตย เวลานี้คุณจะให้ผมไปหาคนจากไหนมาช่วยคุณ พนักงานทุกคนต่างก็มีงานเป็นของตัวเองทั้งนั้น ผมว่าคุณไปขอพวกเขาเองดีกว่านะ
ฉันไปขอพวกเขาแล้วค่ะ แต่ไม่มีใครยอมร่วมทำงานกับฉันเลยอะ ฉันก็ใช่ว่าจะไม่แบ่งโบนัสให้ ฉันไม่เข้าใจพวกเขาเลยจริงๆอะค่ะ
คุณเตย ผมว่า เรื่องที่เขาแคร์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องโบนัสนะ
แล้วเพราะอะไรอะคะ ฉันไปทำอะไรให้พวกเขาไม่พอใจ ทำไมพวกเขาถึงทำกับฉันแบบนี้
คุณเตยครับ ผมรู้นะครับว่าคุณเป็นคนเก่ง และความเก่งของคุณ ก็เป็นจุดอ่อนของคุณเช่นกัน มนุษย์เราไม่ใช่สัตว์ที่อยู่โดดเดี่ยว บางครั้งคุณต้องเข้าใจเหตุผลอยู่ข้อหนึ่ง รวมกันเราอยู่ แยกกันเราตาย สิ่งที่คนเราไม่ควรทำมากที่สุดคืออะไรคุณรู้ไหม อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้อยากจะขัดผลประโยชน์อะไรของคุณทั้งนั้น งานเนี้ยก็ยังเป็นงานของคุณอยู่ แต่สิ่งที่ผมอยากบอกคุณก็คือ เงินมีได้ก็ต้องมีเสีย มันอยู่ที่ความพึงพอใจของเรามากกว่า ว่าจะยอมเสียมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราทำงานเจอคนที่เก่งกว่าเรา เราก็ควรเรียนรู้จากเขา ถ้าเจอคนที่เก่งเท่าเรา เราก็ควรยอมเขาหน่อย ถ้าเจอคนที่ด้อยกว่าเรา เราก็สอนเขา แต่ถ้าเจอคนที่อาวุโสกว่าเรา เราก็ต้องเคารพเขา ถ้าคุณทำสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดได้เนี่ย ผมเชื่อว่าชีวิตของคุณต้องดีขึ้น และการงานของคุณก็ต้องราบรื่นขึ้นแน่นอน บางครั้งคุณต้องเข้าใจเหตุผลอยู่ข้อหนึ่ง รวมกันเราอยู่ แยกกันเราตาย